อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถี สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจจังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะ โสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปสมนังธัมมเตเชนะ โสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะระณะสัมปันโนสุคะโตโลกะวิทูอนุตตโรปุริสะธัมมสารถีสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคคะลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะระณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจจังทัสมิงกินเนเวทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนา นะเย มะณีจินดา ปิยัง จะ ธะนัง สัพเพ ชะนา พะหูชะนา ปิยัง มะมะ สักกัตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง หิตัง เทวะมะนุสสานัง พุทธเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุปัททวา สัพเพทุกขา วูปะสะเมนตุเต สักกัตวา ธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง ปะริลาหูปะสะมะนัง ธัมมะเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุปัททวา สัพเพ ภยา วูปะสะเมนตุเต สักกัตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุปัททวา สัพเพโรคา วูปะสะเมนตุเต ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยวิปิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเต มุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หาทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทาลาหุโลกัสสโป จะมหานาโมอุภาสุงวามะโตวามะโสตะเกเกสโต ปิฏฐิภาคสมิงสุริโยวะปะภังกโร สินิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโต มุนิปุงคโวกุมารกัสสโป เทโรมเหสีจิตถาวาทโกโสไมหัง วัฒเนนิจังปฏิฏฐา สิคุณากโรปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานาราเต ติลกามะมะสีสาสีติมหาเถรา วชิตาชินสาวกาเอ เอเตสีติมหาเถราชิตวันโต ชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา ลาตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตกังทัชคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมากรังขันธโม ละปริตตัญจะอาตานะ อาตานาติยสุตตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปการสันทิตา ชินานา นาวะระสังยุตตาสัตสัตตปกาละลังกตาวาตะ ปิตตาทสัญชาตาพาหิรัตชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตะเลสทาปาเรนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภา วะปาลิโตจารามิ ชินะปัญชะเรติ พาหุง สะหัสสะมะภิ ภินิมมิตะสาวุทันตัง ครีเมขะลัง อุทิตะโค ระสะเสนะมารัง ทานาทิธัมมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ มาราติเรกะมะภิยุ ชะชิตะสัพพะรัตติง โฆรัมปะนาละวะกะมักขะมะทัฏฐะยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นาฬาคิริง คะชะวะรัง อะติมัตตะภูตัง ทาวะคิจักกะมะสะนีวะ สุทารุณันตัง เมตัมภุเสกะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ อุกขิตตะขัคคะมะติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชะนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธีภิสังขะตะมะโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ กัตวานะกะถะมุทะรัง อิวะ คัมภินียา จิน จินยาจินจายะ ทุถะวะจะนัง ชะนะกายะมัชเช สันเตนะ โสมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ สัจจังวิหายะมะติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตะมะนัง อติอันทะภูตัง ปัญญาปะทีปะชะละ ปะชะลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทะภุชะคัง วิพุธัง มะหิทธิง ปุตเตนะ เถระภุชะเคนะ ทะปะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกขาหาทิฏฐิภุชะเคนะ สุทัฏฐะหัตถัง พรหมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอัฏฐคาถาโยวาจโน ทินะทิเนสรเตมะตันที หิตวานะเกกะ หิตวานะเนกะวิธิวิวิธานิจุปัททวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยะ นะโรสปัญโย มหากาลุ การุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปาณินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตามัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักกานัง นันทิวัฑฒโกเอวังตวัง วิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวะ ปัฏฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคลัง สุปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโตจะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธีเต ปทักขิณา ปทักขิ ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเน ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสถี ภวันตุเต ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสถี ภวันตุเต ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถี ภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเร โพธิคะโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะ ภวันเต ปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกา ทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาตภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสสสังเสทชาตาอัฐโวปปาติติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราป จะปุคคาราสังโฆโหตุ สมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัมสัมธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายะสัตตานังอมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา ทุกขัปปตาจะนิทุกขาภยปตาจะนิพพยาโสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพ เทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทะทันตุสัทธายะสีลัง รักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักรักขังพันธามิสัพพโส โหตุ สัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสตถี โหนตุ นิรันตรัง โหตุ สัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ โสตถี โหนตุ นิรันตรัง โหตุ สัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ โสตถี โหนตุ นิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ